เปิดจำนวนเงินไอซ์ปรีชญาที่สั่งซื้อไซยาไนด์ล็อตเดียวกันกับแอมเรียกได้ว่าสะเทือนทั้งวงการเมื่อเฉลยแล้วนางเอกร้อยล้านสั่งไซยาไนด์ก็คือสาวไอซ์ปรีชญาโดยทางด้านแม่ของดาราสาวได้เปิดเผยว่าลูกสาวได้สั่งยาไซยาไนด์มาจริงเมื่อวันที่ 15 เมษายนแล้วก็ได้รับของวันที่ 17 เมษายนตัวยาที่สั่งมาทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้มีการแกะเตรียมนำไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบซึ่งก็ถือว่าเป็นการสั่งครั้งแรกแล้วก็จะไปเข้าพบเจ้าหน้าที่ในวันจันทร์ตามหมายเรียกแล้วก็ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ส่วนสาเหตุไอซ์ปรีชญาสั่งซื้อไซยาไนด์มานั้นเนื่องจากว่าที่บ้านมีปัญหาของสัตว์เลื้อยคลานทั้งงูทั้งตัวเงินตัวทองเพราะว่าด้านหลังบ้านเนี่ยทรุดทำให้พวกงูตัวเงินตัวทองเข้ามาภายในบ้านมากัดหมาเราก็ไปค้นหาดูเขาก็บอกว่ายาไซยาไนด์สามารถไล่ได้ตอนแรกไม่รู้ว่าจะสั่งจากไหนเพราะว่าเป็นยาอันตรายแต่ว่าสุดท้ายก็สามารถสั่งออนไลน์ได้แล้ววันนี้เราก็จะพาทุกท่านมาเปิดจำนวนเงินของไอซ์ปรีชญานางเอกดังที่เธอนั้นได้สั่งซื้อไซยาไนด์ล็อตเดียวกันกับแอมโดยเธอได้เปิดใจครั้งแรกกลางรายการโหนกระแสแล้วช่วงหนึ่งเธอก็ได้กล่าวถึงการสั่งซื้อไซยาไนด์ว่าเธอนั้นสั่งซื้อออนไลน์มาในราคา 3,132 บาทนั่นเองก่อนหน้านั้นเนี่ยเธอเนี่ยยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าวสั่งซื้อมาโดยรู้เท่าไม่ถึงการเท่านั้น